รู้หรือไม่ว่าแมวดำที่ใครหลายคนมองว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความชั่วร้ายเป็นตัวแทนของแม่มดหรือความตายไปจนถึงขั้นเวลาที่โดนน้องวิ่งตัดหน้าเมื่อไหร่ก็พานคิดไปว่าเป็นลางร้ายอาจเกิดหายนะขึ้นหนักไปจนถึงขั้นกระโดดข้ามโลงศพแล้วทำให้ศพฟื้นเลยก็มี แต่จริงๆแล้วน้องไม่ได้มีแค่เรื่องความเชื่อร้ายๆเท่านั้นหรอกนะด้านดีๆก็มีเยอะเหมือนกัน อย่างประเทศไทยเราเองก็มีความเชื่อที่ว่าน้องแมวดำเนี่ยเป็นแมวมงคลเลี้ยงไว้จะให้โชคให้เงินให้ทองไหลมาเทมาจนคุณกลายเป็นเศรษฐีเลยก็มีเหมือนกัน หรือที่เยอรมันก็เชื่อว่าถ้าโดนวิ่งตัดหน้าจากขวาไปซ้ายจะกลับกลายเป็นโชคดี ที่ญี่ปุ่นเองสาวๆก็มีความเชื่อเหมือนกันนะเขาเชื่อกันว่าถ้าเลี้ยงน้องแมวดำเนี่ยจะทำให้หนุ่มๆที่แสนดีหล่อเหลาเอาการแห่แหนกันเข้ามาหาเขากันเลยทีเดียว ได้ยินแบบนี้แล้วเนี่ยอย่าเพิ่งรีบหยุดคลิปแล้วไปหาน้องมาเลี้ยงซะล่ะฟังต่ออีกหน่อยก่อนน้องยังมีเรื่องอีกเยอะเลย อย่างชาวอังกฤษเชื่อว่าน้องเป็นสัญลักษณ์ของการครองคู่กันอย่างมีความสุขยืนยาวรักมั่นคงจนทำให้นิยมนำน้องเนี่ยมาเป็นของขวัญสำหรับคู่รักแต่งงานใหม่กันเลยทีเดียว สุดยิ่งกว่านะคือชาวลัตเวียที่เชื่อว่าน้องแมวดำเนี่ยเป็นถึงเทพเจ้าแห่งการเก็บเกี่ยวที่ช่วยให้พืชผลอุดมสมบูรณ์ และที่ขาดไปไม่ได้ก็คือชาวอียิปต์โบราณที่รักและเทิดทูนแมวเป็นที่สุดถึงขั้นที่ว่าใครฆ่าแมวต้องโทษประหารทันทีไม่เอาไว้ยังไงนะแมวสำคัญกว่า ยิ่งแมวดำเนี่ยเขาเป็นสัญลักษณ์ของเทพบาสหรือเทพผู้พิทักษ์ที่มีรูปร่างเป็นคนและหัวเป็นแมวดำด้วยนั่นเองทำไมเขาจะไม่เคารพล่ะจริงแม่ แต่ไม่ว่าจะมีความเชื่อดีหรือร้ายแบบไหนในความจริงแล้วที่มาของตัวสีดำของน้องเนี่ยนะเกิดจากพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ที่มียีนเด่นสีดำกลบยีนลายเสือหรือลายสลิดที่เป็นยีนเด่นของลวดลายน้องแมวนั่นเองโดยเราเนี่ยจะพบเห็นแมวดำได้ใน 22 สายพันธุ์ เช่น เปอร์เซีย เมนคูน และสฟิงซ์เป็นต้น ใดๆก็ตาม ต้องบอกเลยว่าน้องแมวดำเนี่ยน่ารักสุดๆเลยนะจะบอกให้ แถมขี้อ้อนอีกต่างหาก ใครมีโอกาสได้รับน้องมาเลี้ยงดู ก็ขอให้โชคดีทั้งน้องและเจ้าของนะ ดูแลกันดีๆล่ะ อ๋อเกือบลืมไป แล้วก็วันที่ 27 ตุลาคมของทุกปีเนี่ย เป็นวันแมวดำนะ ถือโอกาสนี้ฉลองกันเล็กๆน้อยๆน่ารักตะมุตะมิกันเองในครอบครัวเนี่ย ก็น่ารักกันไปอีกแบบนะ ลองดูสิ